วันปีใหม่นะครับก็ขอให้พี่ชายของผมนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยหมื่นล้านพันล้านนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ครับขอบคุณครับ
สาธุ ให้พี่ดุลค่ะ
ขอบคุณท่านประสิทธิ์ค่ะ
มีใครอีกคะพี่นิ่ม
ช่างดุลมากับน้องสาวใช่ไหม
น้องสาวด้วยนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ สองท่าน
ไม่ได้ลืมนะแต่ว่าเรา
บุคคลสำคัญเอาไว้ที่หลังค่ะ
สำคัญทุกท่านนะ แย่งกันเหรอ ตกลงกันให้ลงตัวนะคะอันนี้สีน้ำเงินนะอันนี้สีชมพูนะคะไปแบ่งกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอช่างภาพหน่อย
ค่ะพี่ดุลนะคะก็คือคนที่ออกแบบ
ได้โบนะ
สร้างโรงงานทั้งเก่าและใหม่นะคะตอนนี้โรงงานใหม่กำลังสร้างนะคะ
ค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ผู้นี้ล่ะออกแบบเขียนแบบ ดูแลการก่อสร้างด้วยไหมคะพี่นิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูแลการก่อสร้างนะคะ
นะคะ ด้วยรักและผูกพันนะคะด้วยกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะรักกันรักกันค่ะ ขอบคุณ <laughs> ค่ะเป็นน้องสาวค่ะสุดท้ายค่ะดีเจสาวน้ำยืน
ค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายวางวันนี้ก็เป็นฝันใจของเรานะครับมานี่ครับใกล้ๆสุดท้ายคือน้องสาวที่รักนะครับสองคนครับ ครับอันนี้ก็ดีเจสาวน้ำยืนนะครับทำงานให้ ทำงานฝ่ายการตลาดการประชาสัมพันธ์มาของเรากี่ปีแล้วครับ10
<laughs> 10ว่างั้น
ครับ
จนลืมว่ากี่ปีแล้ว
อันนี้อาจารย์ เมฆขลานะครับก็ทำการประชาสัมพันธ์และโฆษณาของให้บริษัทนิยมฟู้ดเหมือนกันนะครับเป็นน้องสาวที่น่ารักนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้มีซองนิดหน่อยครับ ครับ
ทุนการศึกษา
ทุนการศึกษานะครับ
ทุนการศึกษาค่าอาหารกลางวันจะได้เติบโตนะคะ
เมฆขลานะครับ ครับครับ
ยินดีด้วยค่ะพี่ยินดีด้วยกับพี่เมขลานะคะ
ครับ อันนี้สาวน้ำยืนครับนี่อยู่กับเรามา10
ค่ะ
กว่าปีแล้วครับ
ขอบคุณค่ะพี่เรืองขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้บริษัทนิยมฟู้ดพริกแกงทั้งขุนนั้น เดินไปข้างหน้านะครับไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็คงจะเดินต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นะครับ
ค่ะ ก็
อ่ะมอบไปให้กับ อาจารย์เมฆขลาต่อไปครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึง วันที่12เป็นวันเด็กนะครับท่านปัญญาครับปัญญาคางกลาง ครับวันที่ 12 จัดงานวันเด็กที่โรงเรียน
บ้านดงสีโท
บ้านดงสีโทนะครับบริษัทนิยมพุทธนะครับ ไปทำที่ บ้านดงสีโท ครับไปทาสีกำแพงทำกำแพงให้หมดทุกอย่างนะครับ เราทำเสียนาให้กับ โรงเรียนบ้านดงสีโทนะครับบริษัทนิยมพุทธนะครับบอกประชาสัมพันธ์ก่อนนะพวกนี้ เนี่ยสปอนเซอร์ทั้งหลายนะท่านปัญญานะครับท่านประธานออมทรัพย์ครูนะครับ แล้วก็มี ท่านดนัยมหิพันธ์นะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลายคน แล้วก็รวมทั้ง ท่านอภิวัฒน์ท่านหอการค้านะครับ ครับต้องไปด้วยนะครับ เรามีทีมงานออฟโรดเข้าไป ทำความสะอาดแล้วก็ ทาสีนะครับให้กับโรงเรียนนะครับโรงเรียนนี้มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด46คน43คนนะครับ ครับผมไปดูแล้วโรงเรียนคือน่าสงสารผอ.มากเลย ครับ สงสารผอ.เมฆลาของผมนะครับเป็นขวัญกำลังใจหน่อยนะครับไปด้วยกันนะครับครับ
สุดๆเลยนะคะ
วันที่ 12 ครับบริษัทนิยมพุทธจะไปเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ
ค่ะ
ไปทำทาสีโรงเรียนทาสีรั้วต่างๆนะครับทำความสะอาดให้มันเป็นโรงเรียนที่ ยกระดับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็สงสารท่านผอ.ครับเชิญท่านผอ.ครับมอบไมค์ให้นะครับ
ดีใจนำเด้อเอื่อยเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ดีใจนำ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เรืองอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นความสำคัญของการศึกษาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวดิฉันเองนะคะ ในนามนักจัดรายการดีเจเมฆขลานะคะ ก็จัดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ดูแลแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่เรืองด้วยนะคะ ส่วนตำแหน่งในทางราชการนะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงศรีโท นะคะ ก็อยู่อำเภอเมืองของเรานะคะอบต.หนองมะแซวนะคะ สังกัดนั้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะกรุณานะคะ สนับสนุนนะคะ เพื่อส่งเสริมนะคะ ประสิทธิภาพ และก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับโรงเรียนบ้านดงศรีโทด้วย วันนี้ดีใจที่ได้เจอกับดีเจสาวน้ำยืนนะคะ เห็นแต่พี่เรืองชื่นชมนะคะวันนี้ และก็หลายๆท่านนะคะ เป็นปีแรกนะคะที่มาร่วมแสดงปีใหม่นะคะของที่แก่งท่านขุน และก็นิยมฟู้ดจำกัดด้วยนะคะ วันนี้ได้รู้จักหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณในความอบอุ่น และก็มิตรไมตรีนะคะ ขอบคุณพี่เรือง และก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณพี่น้ำยืน
ขอบคุณค่ะ <laughs> น้องน้องน้องขอบคุณในหลายค่ะขอบคุณในหลายนะคะกับอยู่กับบริษัทนิยมฟู้ดเนาะมา
เป็นน้อง
เหมือนว่า10 ปีนี่แหละก็จำบ่ได้ว่าจะปีแล้วนะคะแต่ก็จะอยู่ตลอดไปเนาะขอบคุณพี่เรืองขอบคุณทุกท่านนะคะมวนกันต่อซะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสนะคะเดี๋ยวเราจะส่งเวทีนี้ให้กับวีรยุทธ์สาวกันต่อนะคะตอนนี้ทราบว่าหลายท่านน่าจะคลายแล้วแหละนะคะก็จะพร้อมที่จะเต้นต่อนะคะเราสองคน
ค่ะ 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 อ๋อเดี๋ยวพี่เมฆลาลืมไปนิดนึงพี่น้องคะเดี๋ยวปีหน้าจะพาพี่เรื่องอยู่ในคลิปวิดีโอนะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube นี้นะคะ แล้วก็อยู่ทั้งเพจเด้อค่ะเด้อเพจก็ชื่อดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนเดี๋ยวจะเอาพริกแกงท่านขุนเอาบริษัทนิยมฟู้ดขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์ม YouTube TikTok และเพจนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะสนับสนุนด้วยกัน
ชื่อเดียวกัน ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขต่อค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายและฟังไทยถึงสาวปากมากับเรือหางยาวเพื่อจะมาละคิดใจสาวลาวคิดหัวตาเจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย เฮ้ งานไหวบ่ดาบ่น้องไปพาเดือเจ้าสาวลาวยิ้มใจจากเมื่อนาละคิดหอดบ่ไหวแต่ตาปะละคิดหอดเบาไทยยันได้อยากใจไอ้สิเริ่มสาวลาว เฮ้ เจ้าบ่ลักฟิวเจ้า อย่าให้เกิดบินกับพ่อ เดี๋ยวมา ลมหวยหวยใจร้อยคิดหอดผู้บ่าวเบิ่งลอง พวงอะไรลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกคำสาวเราแล้วไปเย็นสาว ไทย อากายแล้วผมมีใจสองผมมีเงินดอกคนสาวเราเบาไทยลำคงสิมาคงใจกันเธอได้เราเพียงเรากับไทยผมมีความมาสิกันใจสองเขาผมมีความมาสิกันใจ สองเขา เฮ้เฮ้ เจ้าพี่วิวเจ้า เย้ว่า ลมไหวไหวใจลอยคิดหัวผู้บ่าวเบิกลำพองพวงอะไรลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกคำสาวเราแล้วไปเย็นสาวไทย หากอายเราบ่มีใจสวงผมมีเงินดอกคนสาวเราเบาไทยลำพงสิมาคงใจการใช้ได้เราเพียงเรากับไทยบ่มีความมาสิกันใจสองเขาบ่มีความมาสิกันใจสองเขา